สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมเนนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็กลับมาเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะคือที่ผมไม่ได้ทำนานนี้อาจจะต้องบอกตรงนะครับว่าเก็บเลเวล Battle Pass อยู่นะครับผมคือใช้เวลาประมาณหนึ่งนะผมไม่ได้เล่นเกมนี้แบบเกมเดียวแล้วผมไม่ได้เล่นยาวนานมากนะครับแบ่งเวลาให้เกมภาคบนคอมบ้างนะผมภาค Vanguard นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม Battle Pass ตอนนี้ของผมก็เวล 21 ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะปลดล็อกตัวปืนใหม่อย่าง Snipe Koshka นั่นเองนะครับผมมาซึ่งรูปแบบที่ผมแต่งเราก็เล่นส่วนใหญ่จะเป็นสาย Quick Zoom หรือสาย snipe ซูมไวนั่นเองนะครับก็มาดูของแต่งกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะอันนี้ก็คือของแต่งทั้ง 5 ชิ้นนะครับผมขั้นแรกคือขอปิดหน้าตัวเองก่อนนะฮะแว็บโอเคฮะของแต่งชิ้นแรกนะครับลำกล้องปืนนะครับผม MIP Light Barrel วงเล็บ Short นะฮะเพื่อที่จะได้ลดเวลาเล็งยิงเราก็เพิ่มความเร็วในเรื่องของการเคลื่อนที่และความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งด้วยความที่เราเป็นสาย Quick Zoom อยู่แล้วใช่ไหมครับพวกแรงแนวตั้งแนวนอนพวกนี้เนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรานะครับเพราะว่าเรายิงหนึ่งนัดเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะถอน scope ออกทันทีเลยนะผมแล้วก็รอ snipe ชักเสร็จปั๊บซูมยิงต่อในทันทีนะครับผมโอเคนะเพราะฉะนั้นแรงแนวตั้งแนวนอนที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะผมส่วนในเรื่องของตัวตุกคืออะไรคือสมมติว่าเราเล็งอยู่ใช่ไหมฮะเวลาศัตรูยิงเข้าหัวปั๊บเป้าเราจะเด้งขึ้นอัตโนมัตินะฮะแต่ด้วยความที่เรา quick zoom นะครับผมเป็นสายเน้นซูมไวซูมจบศัตรูให้ไวที่สุดนะครับในเรื่องของตัวตุกมันก็เลยไม่ได้ส่งเอฟเฟกต์อะไรมากกับเรานะครับผมโอเคนะของแต่ชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับพันท้ายนะครับผมพันท้ายนะครับผมแนะนำอยู่2ตัวด้วยกันตัวแรกคือ Mobility Stock สำหรับใครที่ต้องการเน้นแบบการซูมไวให้ได้ไวที่สุดนะฮะอย่างที่2นะผมคือถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการที่จะเน้นในเรื่องของการเดินยิงด้วยนะผมคือในที่นี้คือการซูมแล้วก็มีเดินซ้ายขวานิดๆหน่อยๆนะครับ OWC Skeleton Stock จะคุ้มกว่านะฮะแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยจะไม่ได้เน้นแบบนั้นนะครับ Quick Zoom คือ Quick Zoom แบบจะๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเน้น Quick Zoom แบบจะๆไม่มีการเล็งรอค้างอะไร Mobility Stock จะคุ้มค่ามากกว่านะครับผมโอเคนะของแต่ชิ้นถัดไปนะครับเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น OWC Laser Tactical นะครับเพื่อ1ลดเวลาเล็งยิงและ2ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงนั่นเองนะครับความ delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรคือสมมติว่าเราวิ่งอยู่นะครับกดยิงปั๊บเนี่ยปืนนะครับผมจะชักขึ้นมายิงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียนะฮะจะเป็นในเรื่องของเลเซอร์ช่วยเล็งซึ่งผมบอกตรงว่าจะไม่ค่อยส่งเอฟเฟกต์อะไรมากกับเราผมเพราะว่าเราไปใส่ quick zoom อยู่แล้วนะครับและเลเซอร์มันเปิดเฉพาะตอนซูมด้วยนะผมซึ่งจังหวะเปิดมันมีแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเราเนาะโอเคนะครับของแต่ชิ้นถัดไปนะผมถัดจากเลเซอร์นะคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ magazine นะครับ magazine นะครับผมแนะนำเป็น8 round Fast Extended Mag นั่นเองนะผมเพื่อเพิ่มความจุ magazine และ2ลดเวลาโหลดลงไปด้วยนะครับทำให้การเดินเกมเราเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นนะครับข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วที่ลดลงไปและความเร็วที่ขณะเร็วลดลงไปนะครับซึ่ง2อย่างนี้นะครับเราได้ข้อดีมาจากในส่วนของลำกล้องปืนแล้วนะครับผมความเร็วพื้นที่ก็จะตัดหักล้างกันพอดีนะผมส่วนความเร็วที่ขณะเล็งเราก็จะติดลบลงไปนิดหน่อยนะผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเรานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล็งคาไว้นานอยู่แล้วเนาะเราจะเน้นซูมแป๊บเดียวนะครับผมโอเคนะคราวนี้นะครับผมของแต่งชิ้นสุดท้ายถ้าสมมติว่าใครไม่ชินกล้องเล็งนะครับก็ ติดตั้งกล้องเล็งได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบโอเคกับกล้องเล็งเดิมมันนะครับผม grip หลังนะครับผมแนะนำเป็น Stipple Grip Tape เพื่อลดระยะเวลาเล็งยิงลงไปอีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลดความเร็วเมื่อวิ่งยิงไปอีกด้วยนะครับจะทำให้ตัวปืน Koshka เนี่ยสามารถชักปืนขึ้นมายิงได้ไวมากนะฮะแล้วก็ซูมไวอีกด้วยนะครับผมส่วนข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของตัวตูดแล้วก็แรงแนวตั้งนอนบวกขึ้นมาอย่างละสีนะซึ่งตรงนี้ผมอธิบายแล้วเนาะว่ามันไม่สมนกับสาย quick zoom อย่างไงนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือของแต่งทั้ง 5 ชิ้นของตัวปืน Koshka นั่นเองผมสาย quick zoom นั่นเองนะผมเรียกได้ว่าเจอหน้าซูม quick zoom อย่างเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวขอเปิดกล้องก่อนนะฮะแวบผมก็ยังย้ำคำเดิมนะครับใครที่ดูช่องผมมายาวนานมากๆเนี่ยจะรู้เลยว่าผมไม่ได้เก่ง snipe มากนะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะไม่เก่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบของ gameplay เนี่ยอาจจะทำให้ท่านผู้ชมมีหงุดหงิดใจบ้างนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับผมแต่ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดละกันนะครับผมโอเคนะก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับมีหลายคนอยากเห็นผมเล่นโหมด Ground War นะฮะก็เดี๋ยวจัดเข้ามากลางเกมด้วยเหรอโอเคนะผมเดี๋ยวรอให้มันโหลดแป๊บนึงก่อนนะฮะไม่งั้นเราเล่นไม่ได้นะครับผมโอเคอาจจะมีกระตุกเล็กน้อยตอนเริ่มนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าเล่นไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมโอเคมีคนเปิดด้วยนะเดี๋ยวนะ โอเคนะครับผมตะกี้มีคนเปิดไมค์นะ โอ้อะ โอเคฮะโอเคโอเคคราวนี้โอเคจริงๆละบ้าเอ้ยโอเคนะครับผมคือโหมด Ground War จริงๆที่ผมไม่อยากเล่นเพราะว่าด้วยความที่จำนวนคนมันค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับผม โอเคครับโอ้ โอ้ <laughs> เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมไม่อยากเล่น snipe เพราะอย่างนี้แหละมันยังไม่ชินมือเลยครับผม เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่น snipe ด้วยแหละนะครับผมถ้าสมมติว่าใครดูผมมาตั้งนานเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นแต่พวกปืน AR Assault Rifle นะครับผมโอเคนะ โอเค อะไรอ่ะอ๋อเฮลิคอปเตอร์นะครับบ้าเอ๋ย มาเจออะไรครับเนี่ยแล้วคือเราไม่ได้เล่นเกมตั้งแต่ต้นด้วยนะครับผมคือปัญหาหลักนะคือเราไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นฮะเราเข้ามากลางเกมนะครับเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยไอ้นี่คือความเศร้าใจนะครับ ฮออีกแล้วนะครับ <laughs> ฮออีกแล้วโว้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 ได้เลย ได้เลยนะครับได้เลยนะครับ โอเคนะครับตรงนู้นมี โอเคเราโยนไปก่อนนะครับ EMP เพื่อทำลายโอเคทำลายได้แล้วนะครับผม เปิดทางเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะโอ้โหเพื่อนวีโต้แล้วครับผมท่านผู้ชมโอเคครับ quick zoom ไปนะครับผมคือเพื่อนวีโต้ทีเราก็สบายไปเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือ Chopper Gunner ผมยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะซีซั่นที่ Chopper Gunner มา ผมไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> มันเลยทำให้ผมไม่มีตัว Scorpion Chopper Gunner นะครับผมอาจจะพูดผิดนะผมจำไม่ได้ว่าจริงๆมันคืออะไรนะครับผม ตะกี้เหมือนเห็นอยู่แบบโอเค โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือคนเล่นบนคอมจะเจอคนเล่นบนคอมด้วยกันเท่านั้นนะครับผม จะไม่เจอคนที่เล่นมือถือนะครับนอกจากว่าไปแบบ หาคนในมือถือเข้าตี้มาอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งผมไม่แนะนำว่าให้ทำเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าสมมติแบบเล่นขำๆอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ โอเคครับผม โอ้โหสุดยอดนะเอา สักทีเถอะแต่สิ่งหนึ่งของ snipe อันนี้ที่ผมชอบมากเลยคือเสียงปืนเนี่ยเสียงมันหนักแน่นมากเลยนะผมเกือบไป เกือบละแต่แกเกือบโอ้ยศัตรูนี่หว่า <laughs> ผมเห็น ไอ้บ้าเอ้ยคือตะกี้ผม โอ้ คือเห็นศัตรูเป็นผู้เดียวกันเองคิดว่าเพื่อนแบบใส่ skin สีแดง โอเคฮะตรงนี้มีคอปเตอร์อยู่นะครับ เราตรงนี้มีคนแน่นอนนะครับนี่ไงล่ะรอดักมานานนะฮะยิงธนูขนาดนั้นนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราเข้าดีแล้วกันนะครับผมเกิดดีเลย เฮ้ย อย่างที่ผมบอกนะผมว่ารูปแบบสายนี้เนี่ยจะค่อนข้างเน้นการซูมไวนะฮะปัญหาคือเน้นซูมไวเนี่ยมันเล่นระยะใกล้เป็นหลักนะครับผมแต่ว่า ground war mode มันไกลมากนะครับผมตะกี้ผมก็เลยพยายามไปอยู่ C ให้ได้มากที่สุดนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาคือ ยังไม่โดนอีกเหรอ ตายละตะกี้ศัตรูด้วยนะศัตรูที่เป็นคนแบบคนจริงๆนะครับผมนั่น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  เอ้ยโอ้โหเป็นไงยิง5 นัดดีกว่าจะโดนนะ อ๋อ ไม่ชินนะครับผมคือเวลาเล่นด่านใกล้ๆใช่ไหมฮะ คือมันเห็นศัตรูใหญ่กว่านี้นะครับผมพอเป็นด่านไกลๆปั๊บ พอเป็นด่านไกลปั๊บมันก็จะแบบนี้แหละนะครับผม มันเห็นศัตรูเป็นเม็ดถั่วมันก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับผม ขอบคุณครับ คือตานี้ผมบอกตรงว่าเพื่อนแบกอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย <laughs> เพื่อนแบกอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับผม คือเอางี้ฮะผมมันคือการแต่งปืนที่ไม่เข้ากับสถานการณ์เอางี้ดีกว่าไม่เข้ากับด่าน เฮ้ยตะกี้ผมว่าผมยิงไปแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ย ผมยิงไปแล้ว2 นัดทำไม ไม่โดนเหรอ แต่มันเหมือนโดนเลยนะ มันเหมือนโดนเลยนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหมมันเหมือนโดนมาก อันเนี้ยไม่โดนของจริง <laughs> อันเนี้ยผมว่าเวง <laughs> นะครับ โอเคครับผม โอเคครับคิดว่าศัตรูคิดว่าศัตรู ตอนนี้ศัตรูเอาฮอมาคุมสีน่าหงุดหงิดมากท่านผู้ชม หายไปไหนล่ะ หงุดหงิดกับตัวเองจริงๆ อ่ะเอาจบแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยท่านผู้ชมเอ้ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยฮะก็สำหรับคลิป snipe ตัวปืน Koshka ก็คงจบลงที่เท่านี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าการที่แต่งตัวปืน snipe สายซูมยิงไวนะครับผมหรือสาย quick zoom นะฮะที่ใช้ยิงในระยะใกล้เนี่ยไปเล่นในระยะไกลเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม <laughs> คืออันนี้คือแต่งตัวปืนเนี่ยกับด่านอ่ะมันไม่เข้ากันเท่าไหร่นะผมแต่ก็พอได้อยู่นะครับผมและตัวด่านเนี่ยด่านตะแกมันค่อนข้างจะยากตรงที่ว่ามันมีสูงต่ำค่อนข้างจะเยอะนะครับผมและผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้มันสูงต่ำเยอะด้วยปกติก็ลุยแต่ Shipment อย่างเงี้ยนะผมด่านเรียบๆไม่มีทางสูงต่ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยชินกับการที่ลากขึ้นลงขึ้นลงเท่าไหร่ผมถนัดแบบซ้ายขวาซ้ายขวามากกว่านะฮะก็เพื่อนๆลองไปใช้กันนะผมอย่าลืมนะฮะแต่งแบบนี้เล่นด่านใกล้ๆก่อนก็ได้นะครับผมหรือเล่นด่านเรียบๆลองก่อนก็ได้นะผมอย่าเพิ่งไปลุย Ground War เลยนะครับผมโอเคนะแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แบบ Ground War ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย adiós นะ บุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。